ครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนของการรับลิงก์ไฟล์รายงาน นะครับซึ่งรูปแบบการรายงานจะเป็นรูปแบบตาม ไฟล์นามสกุล พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่ง หนึ่งโครงการเราก็จะมีไฟล์ รายงานโครงการประมาณสามหน้านะครับ สองถึงสาม หน้าแล้วแต่รายละเอียดโครงการที่ท่านได้พิมพ์มา การถ้าท่านพร้อมที่จะดำเนินการแล้วท่านก็เข้ามาในส่วนของ ในขั้นที่สามนะครับโดยการคลิกตรงคำว่ารับลิงก์ไฟล์รายงานนะครับคลิก เมื่อท่านคลิกเข้ามาแล้ว ในไฟล์รายงานก็จะให้ท่านกรอกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับรหัสโครงการนะครับซึ่ง การกรอกรหัสโครงการนี้ก็ยังเป็นในรูปแบบเดิมคือท่านจะต้องกรอกให้ถูก ทั้ง อักขระตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ตามที่ เราได้กำหนดไว้นะครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ถ้าผมจะกรอกอย่างเช่นผมของห้องเรียนนิติศาสตร์มันมีรหัสเป็น แอล พี พี ผมไปกรอกเป็น แอล พี พี อย่างเงี้ยแล้วผมค้นหามันก็จะไม่เจอ ไม่พบข้อมูลนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเปลี่ยนเป็น L ใหญ่ P ใหญ่อย่างเงี้ยเมื่อพิมพ์แล้ว ท่านพิมพ์นะครับถ้าถ้าเคยพิมพ์แล้วมันจะขึ้น มันจะขึ้นข้อมูลให้นะครับถ้ายังไม่เคยพิมพ์ ถ้ายังไม่เคยพิมพ์นะท่านมันก็จะไม่มีอย่างเงี้ย เคยพิมพ์มันก็จะขึ้นมาแล้ว มันก็จะมีลิงก์ ลิงก์มาให้อย่างเงี้ยซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้นี่วิธีการลิงก์เอาลิงก์ไฟล์รายงานนี้ให้ท่าน ลากเป็นแถบสีดำในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวทางแผนก็ถ้าจะปรึกษาทีม ไอ ซี ที เพื่อขอแก้ไขใหม่แต่ในเบื้องต้นให้ทำแบบนี้ก่อนคือลาก ลากคุมนะครับตัวลิงก์ไฟล์แล้วก็คลิกขวาก็ไปที่นะครับ ก็ไปที่ มันก็จะปรากฏลิงก์ไฟล์รายงาน เมื่อปรากฏลิงก์ไฟล์รายงานท่านก็ดาวน์โหลดลิงก์ไฟล์นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ไฟล์รายงาน แล้วก็เก็บไว้ได้เลยนะครับซึ่งในลิงก์ไฟล์รายงานตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ แบบกรอก นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับเป็นแค่ผมลองสมมติกรอกเฉยๆจริงๆแล้ว ห้องเรียนนิติศาสตร์นี้ยังไม่ได้กรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟล์เอาเอาโครงการอื่นถ้าเป็นโครงการเพราะฉะนั้นท่านกรอกไว้เลยก็ได้แล้วเวลาท่านมาปริ้นท่านก็มาปริ้นทีเดียวเลยก็ได้ ตัวอย่างเช่น ผมจะเอาโครงการที่ยังไม่ได้กรอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูรหัสก่อน ถ้าลืมรหัสก็มาดูรหัสในขั้นที่หนึ่งนะครับ เช่นเอาโครงการที่ยังไม่กรอกเอา เอา แอล พี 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 สองสอง ก็ได้ แอล พี พี สองสอง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหาเมื่อกี้เปิดมาอยู่ตรงไหน เปิดหลายแท็บก็เลยงงอ่าครับอยู่นี่นะครับขอขอขอโทษ เป็น L เป็น L P P สองสอง แล้วก็กด enter หรือคลิกคำว่าค้นหาก็ได้ครับตามสะดวกเลย มันก็จะมาเห็นไหมครับ L P P สองสอง กิจกรรมระพีรำลึก ผู้รับผิดชอบว่าง กลุ่มงานว่าง ถ้าเจออย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่มีการกรอกข้อมูลนะครับ เมื่อคุณครูไปเอา มันจะมีลิงก์ให้อยู่แต่ในตัวลิงก์นี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวลิงก์ที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันก็จะยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือมันจะขึ้นชื่อรหัสและกิจกรรมให้อยู่แต่ว่า อะไรต่างๆ มันจะเป็นฟอร์มว่างไว้เปล่าๆไว้อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือยังไม่สมบูรณ์นะครับ คุณครูอาจจะต้องไปเช็ควิธีการกรอก แต่ถ้าเกิดเรากรอกเสร็จแล้วอย่างเช่นของผม P ศูนย์ P ศูนย์ สี่ นะครับ P ศูนย์ สี่ ตัวนี้เวลาขึ้นศูนย์นี่มันจะเป็นศูนย์และขีดนะครับ ถ้าเป็นตัว O จะเป็นกลมๆเฉยๆ ถ้าเกิดเป็นตัว O จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัว O อย่างเงี้ย O เล็ก O ใหญ่ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นศูนย์นี่มันจะเป็นศูนย์ขีด ก็ค้นหา แบบนี้มันก็จะบอกแล้วว่าถ้าเรากรอกแล้วก็คือชื่อนายจิระ บุญเสริมกลุ่มงานแผนงาน แล้วก็ลิงก์ ลิงก์ที่เราได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างคลิกขวามา แบบนี้ก็ท่านก็ดาวน์โหลดมาได้เลยก็จะบอกรหัสงานแผนงาน นี่ก็จะมีการวาง ข้อมูลในไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ ลงชื่อไม่อาจจะข้ามหน้าไปหน่อย หรืออาจจะไม่สมบูรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับพัจิระยัง ไม่มีนามสกุลเลย อ๋ออาจจะยังไม่ได้แก้ไขนะครับ จะกลับไปแก้ไขได้นะครับ แบบนี้เราก็กลับไปแก้ไขใหม่ แล้วก็ค่อยมาขอลิงก์ใหม่ได้นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดโอเคแล้วข้อมูลโอเคแล้วก็ถ้ามันจะหลุดบรรทัดนิดๆหน่อยๆก็ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับไอ้ส่วนของรายละเอียดของงานแผนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพียงแต่ว่าเมื่อท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ปริ้นตัวนี้ ก็รวบรวมมานะครับ รวบรวมเป็นโครงการในระดับกลุ่มงานเลยนะครับ เช่น กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มงานแผนงบประมาณ ก็ทำเป็นเล่มรวบรวมมาเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีองค์ประกอบเพิ่มเติม เช่น อาจจะมีเกี่ยวกับรูปภาพกิจกรรมในการดำเนินการตามโครงการนะครับ หรืออาจจะมีส่วนนำก็คือเรื่องของการรายงานเกี่ยวกับ ผล ข้อสรุปต่างๆ ก็ในส่วนของรูปเล่มเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงทางแผนจะแจ้งให้อีกทีนึง แต่ในส่วนของการพิมพ์ตัวนี้ท่านพิมพ์ให้เรียบร้อย ซึ่งทางแผนก็จะมีพิมพ์รายงานที่สอดคล้องกับท่านเหมือนกัน อีกฉบับหนึ่งเป็นของภาพรวมของโรงเรียน ก็เป็นอันสิ้นสุดการรายงานนะครับ การจัดทำ รายงานการดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีนะครับ ก็หากมีข้อสงสัยประการใด หรืออาจจะมีโปรแกรมอาจจะมีการ ผิดพลาด มีบั๊กเล็กๆน้อยๆยังไงก็ เดี๋ยวทางแผนก็จะพยายามพัฒนาต่อไปอีกนะครับและถ้าเกิดหากคุณครูท่านใดยังไม่ไม่สามารถพิมพ์ได้ทำได้ ก็ สามารถปรึกษามาที่งานแผนได้เลยครับ มาที่ผมก็ได้หรือว่ามาที่น้องๆงานแผนนะครับ ประสานมาได้นะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ